อืม ไหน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 มาม่าไหนไหนมาม่า
โดนแม็กพอนะ ใช่มาม่าเลย
เออ
ไม่โดนหรอก
ไอสัตว์กวนตีนแบบเมื่อวานเลยนะมึง ไอ้เหี้ย กวนตีนแบบเมื่อวานอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ มาเก็บเร็วมาเก็บเร็วมาเก็บเร็วมากินเร็วมากินก่อนมากินก่อนเดี๋ยวตายห่าไปเก็บกินให้คุ้ม
จะหาเรื่องกวนตีนกูเอ๊ะทั้งปีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะกูยังไม่เริ่มกูรอแป๊บหนึ่ง รับสิสัตว์ไม่รับไปรับเอง
ต้องเผื่อไว้ก่อนเผื่อ
เข้ามาสิอีเหี้ย
ต้องเผื่อไว้ก่อนคือยาย
เฮ้ยฮัลโหลหิวเปล่า แม็กมึงมานี่เลย
อร่อยตาย แม่ต้มมาม่าว่าชอบใส่น้ำปลาเยอะ
อืม
เอาไปไหนแล้ววะเนี่ย
เจอซอมบี้โง่โง่ เร็วๆจัดมาจะมาก็มาสักทีดิ สิบเมตรนะเนี่ยยังไม่มา
เดินมาคนเดียวเฮ้ย
ฮะ
เดินไปเลยเพื่อนไม่ต้องห่วงค่ะ
โว้ย เดินมาไม่ใช่เวลาที่มึงจะมาแดก
ยังต้มไม่เสร็จเลยมาม่ามึงจะแดกที่เหนียวเนี่ยโอ้ ไดอิงไลท์แกต้องทำตัวเป็นไดอิงไลท์ โอ้เก้าเมตรเก้าสิบสี่เมตรเลยเหรอเพื่อน
เออบอกอย่าทิ้งห่าง เป็นไงละมึง
ก็เราจะตายวิ่งมาเลย เออเอา ตายดีกว่าไอ้นั่นมันตายหรือเปล่าโดนตี
ฮะอุ้ยเหี้ย อืม
กูว่ากูไปทางผิดชัวร์
อืมกูว่างไปทางปิดชัวร์
ทางผิดยังไงใกล้แล้วเนี่ย
อืมก็มาเร็วๆสิฟ้า เฮียซอมบี้อีกแล้วอ่ะ
เห็นตัวมั้งเนี่ย
เอามาสิ โอ้ยหาเรื่องหาเรื่อง
กะโหลกจะตายพวกเนี้ย
อืมพวกวอลเกอร์กระโหลกไปละ
เจอฟิลลี่เข้าไปตายหาหมด
เล่ มาสิ อะไรวะ
โอเค
เตโค้ด
ใช่โอเคมึงเดินนำไปสิ มีอาวุธก็ไม่มาช่วยตีโอ้กะโหลกที่ว่าพวกอาวุธไว้หาพ่อมึงอะ
เฮ้ยซื้อของขอซื้อก่อน
ระเบิดอีก
ระเบิดอีกแล้วอ่ะ
เอาระเบิดหายไปไหนวะ
อ่ะก็มึงบอกหมดคนเดียวอ่ะ นี่ฮะจำไม่ได้เหรอ
ระเบิดหมดโอ้ my god ระเบิดหมด
เชี่ยขาดอยู่สิบบาทโอ้โห ขอบคุณมาก
ฆ่าซอมบี้แล้วเพื่อน ซอมบี้อย่างเนี้ยมีด้วย เอาไปเลย
กูเจอละ กูเจอละ
เออนี่สิเอออย่างนั้นสิเออแค่
นี่สิช่วย
เออ เออ ตีหัวเลยว่าเอาเอาอะไรก็ได้ตีหัว น่ะต้องเป็นไม้กระบองเมื่อเล็งตรงหัวเอา เล็งตรงหัว
จบ ลอยเลย
เก็บ อันนี้เรารู้แล้วแปลงไหนหมดรู้แล้ว จำไม่ได้กันเลยไงว่าแปลงไหนอ่ะ เคมีโต๊ะครับ
มึงจะมีหน้าซ้อมของอีกเหรอ
โอเคปะไปต่อ ภารกิจนี้เราเคยทำมาแล้วลูกซองอ่ะเพื่อนลูกซองได้ลูกซองใหม่
กูมีแล้ว กูมีแล้วแต่กูไม่มีกระสุน
มีกระสุนด้วยอันนี้เก็บละ โอ้เลือดอันนี้เหลือครึ่งหนึ่งห้ามันตายมันตายภารกิจจบ อีกอย่างเอาอาวุธจากกูไปได้ไหมเนี่ย กันหลังรีบเดินไปเร็ว
กูว่านั่นไงเฮียแม่งแกล้งกูจริงด้วยนั่น
เอาตายเลย
นั่นกูว่าแล้วแม่งแกล้งกูจริงด้วยเฮีย
ไอคนที่ตามมาตาย mission fail mission fail
ตีหาพ่อมึงเหรอฮะตัดหมันไส้ หมันไส้ฟันมั่วแม่งฟันแม่ ง
mission fail
เฮีย อืม
mission fail
มวยเล่นเฮียอะไรของมึงก็ไม่รู้
เมื่อกี้มิวมัน mission mission fail
เฟลเลยมึง
จะเป็นเกีย ยิงถังเนี่ยมันดูเหมือนงานทั้งถัง ตายกันทุกคณะ
สัตว์ หมันไส้จะปาแม่งเลย เหี้ยแดกในที่ดิ้งก่อน
เฮ้ยอาวุธอะไรอะอะไรอะ
พ่อมา
อะไรอะ เก็บไปขายดิแล้วขายได้ราคาเท่าไหร่เพื่อน
ท่อเอ้ยเพื่อนท่อนี้ต้องรอมันนิดนึงนะเว้ย
ทำไมอะ
ท่อแป๊บ
โอ้ท่อแป๊บท่อรอไอ้เหี้ย ท่อรอแป๊บ
ไอ้เหี้ยซื้อของก็มีตรงนี้โอ้ยหวยแล้วนักหนาเนี่ย
ท่อรอมึงอะ
เออ
ท่อรอมึงอะฮะท่อรอ
กูตายเลยยี่ ตัดยิงกูทำเหี้ยอะไร
รำคาญท่อรอ
ต้องบอกเขาแป๊บไงเออก็แสดงว่าต้องรอมันเนี่ย จริงว่ะ เออ
มึงตายไปได้อยากเข้ารอรอแป๊บเองใช่ไหม Energy Drink มีก็ไม่ให้ดื่ม ไอ้ไอ้
แกล้งกูดีนะเป็นไงล่ะ
ก็บอกกินมาม่าอยู่ใช่ไหมเนอะโอ้เสียโคตรน้อยๆเสียห้าสิบบาท
เออไม่ไรหรอก
แต่มันวิ่งโคตรไกล
เกิดโคตรไกล
โอเคกูจะฆ่ามึง
สี่สิบกว่าไปเฮ็ด ใช้รัดเอามาแล้วกัน
ตรงไปไอ้สัส
จะรอดจากวิกฤตนี้ไหมเนี่ย
ไอ้สัสเอ้ยซอมบี้พิษเสือกมาอีกไม่ชอบซอมบี้พิษ Walker กูยังพอรับได้นี่แน่
Walker มันจะดูอึดๆนะ
จะระเบิดถังแก๊สไป
Walker มันจะดูอึดๆอ่ะ
ไปทางไหนวะเนี่ย
ก็มาซิ
โอ้ยจำไม่
เหี้ยของกูอยู่ดีๆใช้อยู่ดีๆแม่งก็หายไปดื้อๆเลย
เออจะไปทางไหนวะเนี่ย
มาละในที่สุดกำลังกลับมาที่ท่อระบายน้ำโง่ๆ เวทดิ รับสิไอ้ห้า
แน่นอน โอเคเพื่อนเดินไปคนเดียวนะเพื่อน
ป่วย
อันนี้ง่ายๆเลยจำได้เลยเดี๋ยวจะมีบอสไอ้อ้วนออกมาซึ่งไอ้อ้วนกะโหลกมาก
อืม แต่เลเวลมันก็ขึ้นตามเรานะ
โอเคหัว
อ้าวเหี้ยตกเออเออ เออตกตกตกเออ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  เปิดไฟดิเฮียมองไม่เห็น
ไอ้สัตว์จะระเบิด
เสียเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยลืมอัพ
เอาบั๊กอีก อ๋อแล้วก็ฝั่งนู้นด้วย
ไปด้วยนี่เหรอ
หัวขึ้นไม่ถึง เอาเพื่อนตกตกแล้วขึ้นไม่ได้เลยเพื่อน
ตก
ชิบหาย
ตกน้ำเหรอ
ต้องฆ่าตัวตายหน่อย
ตกน้ำเหรอ อ๋อก็ไม่ได้ตก
ไม่ใช่ตกตรงเนี้ย โอเค จบ ปัญหา ยิงตัวตายแม่ง
เฮ้ยมีดอะไรอ่ะ เฮ้ยมีดอะไรอ่ะโอ้ต้องโดต้องโดอย่างนี้ต้องโดอย่างนี้มันต้องโดคล้ายๆมีดเดินป่าเลย
ไหน ไหนวะ ไหนวะมีดอะ
มีดอะไรวะ ยัดหม้อ
ไหนวะ
คล้ายๆมีดมีดเดินป่าเพื่อน
ดูหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโดด อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งกดนะเว้ยขอดูหน่อย
นี่ไง
อ๋อไป ดูข้างๆหน่อย ดูข้างๆหน่อย ดูข้างๆเราจะหันมาทำไม
ไม่หัน
เหมือนเหมือนที่มีทำฟ้าแหละ ผมครัว
แพ้เนี่ยบายโยเนตอะ ต้องลองจ้ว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 งหาเรื่องหาเรื่องกระโดนหาเรื่องกระโดน
ใช่เฮดช็อต โอเคเปิดประตูใส่น้ำโอเคสุดท้ายบอสมันก็ออกมา
นี่สิบอส แล้วแม่งอยู่ในนั้นได้ไงวะเออว่ะซอมบี้มันไม่มีอากาศหายใจ
ไอ้ยังที่มันไม่บอสหรอกอยู่ดีมันก็จมน้ำมันก็ถูกอะไรวะ ดึงน้ำเข้าไปมากมันก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ย ก็คือน้ำมันเข้าไปในร่างกายเยอะแยะ แต่เองจัดการคนเดียวได้เขารู้ดี
คุย
ไปเลยเพื่อน
คุยเดี๋ยวนี้แหละจัดการคนเดียวได้จัดการเนี่ยพ่อมึงอะ เป็นนาทีตัวเอง ซ่อมก่อน ทำได้แต่ไหน อยากได้ sticky bomb อะขาดอะไรวะโอ้วิดวอตอยากได้วิดวอตด่วนๆเลยอะ เพื่อนขอวิดวอตหน่อยดิ เพื่อนฮัลโหลขอวิดวอตหน่อย
เออ
ขอวิดวอตหน่อย
มันคืออะไรวะเพื่อน
นะนาฬิกาข้อมือ
มันคือ
นาฬิกาข้อมือ
เอาดีๆ
เอานาฬิกาข้อมือ ในเกมเป็นนาฬิกาข้อมือ
แต่กด
เอาอะไรวะ กดอะไรของมึงเนี่ย
วินวัฒน์นี่คืออะไรวะเงือบแป๊บ
ไหนไหนไหน ไหนแรกของกูขอขอขอกูดูของหน่อยขอกูดูของหน่อย
วินวัฒน์นี่คือ
เออ
เอ็งดูของใครเหรอวะ
เออว่ะของจริงมันก็จริงของมึงอะนะ วิดวอตอ่ะไอ้เหี้ย
วินวัฒน์นี่อะไรวะ
เออ เออเออช่างแม่ง
ไอ้อ้วนอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้นั่นไงใช่ปะอ๋อไม่ใช่
ร้อยซอมบี้เก่งแค่ไหนมันขึ้นอู้ตกใจหมดเลยเกือบ
อ้อมึงอะ
เกือบแล้ว เฮ้ยเพื่อนเตรียมลงได้ยังเพื่อน
ฮะ
เถือวุธไว้สักอย่างหนึ่งที่แรงที่สุดริวจินไฟเกาะ
ริวจีนไฟกะ
โอ้นี่ไง โอ้ยอ้วนจริงมึงขาดแน่นอน
กูนี่ต้องเก็บมีดไว้ดีๆเลย
เอามันล้มแล้วเพื่อนมันล้มแล้วเนี่ย
ไหน
มันล้ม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 แล้วมันล้มแล้วไปตีมันเร็ว มันล้มแล้วเห็นไหมไปตีมันเร็วๆมันอืด
ตีตรงไหนอะ
เอาไปน่ะลงไปตีมันเร็วๆก่อนที่กระสุนเขาจะหมด
มี กูมีกระสุนช็อตไฟฟ้า ซ้ำซ้ำซ้ำ กูมีอีก
อันนี้ก็ป๊อตโอ้
กูมีอีก จ้วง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 เชาะเชาะเชาะจะตายแล้ว เพื่อ
จงเผาทุกสรรพสิ่ง ให้เป็นเผาทอน
กูตายแล้วละก่อย
ลิวจินจะเกาะ
เร็วจินไฟกะเลยเดี๋ยวมึง
ยออ่าอ่าไอตัวพิษมาแล้วชิบหายแล้วเสียตายแล้วกัน จงเผาสรรพสิ่งให้เป็นเผาทอน โอเคกูเตรียมวิ่งเนี่ยละ
ทำไมวะ
มึงจำไม่ได้เหรอในท่อเนี่ยก็ท่อเดิมที่เรามาแหละ
อ๋อเออว่ะ
มึงจำได้มีอะไรบ้าง
จำไม่ได้ ลงท่อออกจะบ่อยทำไมกูจำไม่ได้วะ
มีมูเมอร์ตัวระเบิด มีอะไรเยอะแยะไอ้ฮาน
เออก็จริงของมึงอะนะ
อื
เดเด
ม
อยู่ก่อน
กูว่าไม่ควรไปทางนี้ว่ะ
เออ
อืมโอเคปะ
สัตว์ไม่เปิดประตูให้กูอีก
<laughs> มึงปิดดิว่าเดี๋ยวมันมาข้างหลังไอ้บ้า เอาไม่ปิดวะ
ไปเพื่อนแทงมา เพื่อนแทงมา เชียร์แมงวิ่งอย่างเดียวเลย
แทงบ้านแล้วเพื่อน
ฮะแทงออกซิเจน
ตัวระเบิด
แม่งวิ่งไม่แม่งวิ่งไม่รอเพื่อนเลย
โอเคกูประตูโอเคปิดถังเพื่อนเลยโอเค
ก็เปิดแม่งเข้ามาเนี่ยแหละ
โอเคมันปิดเลยสิวะ สวัสดีพี่พี่ แป๊บนึง รอนานไหมพี่ รอนานไหม headshot
เกือบตาย
ไอ้สัตว์กูด่าว่าฟักแล้วเนี่ย ฟักไม่มียูไอ้สัตว์ฟักไม่มียูจะฆ่ามึง อืมอืม ตูมนู่นไอ้สัตว์ ไอ้พวกฟักไม่มียูเว้ย
โอ้ยโดนเฮียแล้ว เฮียแม่งไม่รอเพื่อนอีกละ
บ๊ายบาย
บายเฮียอะไรมึง
บ๊ายบายอ๋อไม่โดนอีก ตูมดิ ปิดประตูดิปิดประตูดิ แห่พอมึงดิ
อุ้ยเฮีย
จงทุบให้แหลกสลาย ฮะ บังคอยถึงสะสันเงสุทุย รอแป๊บก่อนที่จะไม้ตีแมลงวันขอเซฟก่อน ฮะ โอเค
เฮียแม่งไม่เพื่อนเข้าอีกละ
อืมจงเผาทุกสรรพสิ่งให้เป็นเท่าทานแล้วมึงเอาซอมบี้เข้ามาด้วยทำไม
เพื่อน อ๋อสละชีวิตไง เห็นถังไหมมึงเห็นถังไหม
ไอ้สัตว์เขาจะเอาโยนลงมาข้างล่างมึงยิงนะทีเนี่ย
เฮ้ยนี่ดิ
เป็นไงพริบตาเอาเอาเวน เดี๋ยวจะยิงทำไม ยิงไปมันก็ไม่ตายเห็นไหม ถึงจะไม่ตายแต่เข้าไปอยู่ดี
เออไง
เอาไอ้ห่านทางผิดดีกว่า ไอ้เสือเพ่นโว้ย
ใส่เกียร์หมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วในท่อมันน่ากลัวมาก กูรอด
รอดแล้ว
แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนเพื่อน
ฮะ
ช่างมันเถอะ